ไล่ตั้งแต่พี่ใหญ่เลยนะครับมีพี่เพ็ญจันทร์นะครับพี่เพ็ญจันทร์นี่ลูกของคุณ ลุงอิงกับของคุณป้า ช่วยมาครับแต่ให้แน่ใจว่าพี่ยังจำชื่อได้ชื่อของแม่พี่ได้ นะครับเป็นพี่ใหญ่อาวุโสที่สุดของทางสายปู่ทวดที่มาในวันนี้นะครับถัดมาก็คงจะเป็นทางสายของทางสายนี้ยังมีลูกสาวของพี่เพ็ญจันทร์มาด้วยคือพันธิอะไรจักรจันทร์นะครับก็เป็นอยู่ที่ธรรมศาสตร์นะครับอยู่ที่ธรรมศาสตร์ แล้วก็นอกจากนั้นทางสายนี้ยังมีคู่แฝดเป็นแฝด ชายคู่เดียวของตระกูลนิลกำแหงก็ว่าได้นะเท่าที่ผมรู้จักในขณะนี้ครับ ครับ เอกับ นะครับเป็นลูกชายของพี่ไพฑูรย์นิลกำแหงพี่ไพฑูรย์ตอนนี้บวชอยู่ที่เมืองกาญบวชเข้าใจว่าคงไม่สึกแล้วนะฮะเพราะตอนนี้ก็ร่วม80แล้วนะครับคงไม่สึกนะครับมีแฝดมีที่จริง สายนิลกำแหงเรามีแฝดหลายคู่นะครับแต่อีกสองคู่นั้นไม่ได้ใช้นิลกำแหงไปใช้เป็นทางฝ่ายผู้หญิงเราแล้วไปแต่งงานกับสายอื่นก็ยังมีแฝดอีกสองคู่นะครับแต่ถ้าเป็นนิลกำแหงแท้ๆผมเข้าใจว่าจะมีเอกกับเอกนี่เป็นนิลกำแหงของเรานะครับนั่นก็จากทางสายลุงอิงถัดมาก็จะมีสายลุงอนะครับลุงอก็จะมีพี่อวบซึ่งตอนนี้อาวุโสสูงสุดเมื่อก่อนเราจะมีพี่ใหญ่คือป้าใหญ่เขาเรียกว่าป้าใหญ่นะฮะป้าใหญ่เสียไปแล้ว ก็ตอนนี้พี่อวบก็มีหน้าที่เป็นป้าใหญ่ของพวกลูกหลานที่บ้านสาธุประดิษฐ์นะครับสาธุประดิษฐ์มีพี่อวบอรพันธ์นิลกำแหงนะครับมีพี่อีท ครับพี่อีทแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นลูกหลานทั้งนั้นเลยเนี่ยมันเยอะมากผมก็ไล่ไปหมดตั้งแต่รัฐพลฝัน ก็มี นี่คนสำคัญนะที่มีส่วนช่วยเป็นคนที่เริ่มต้นในการทำ Family Tree ของตรีของนิลกำแหงเรานะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ส่งลูกต่อกันไป คุณเพิ่งรับไปต่อแล้วทำได้ดีมากผมต้องขอชื่นชมเราทำเล่มแรกสมัยคุณลุงแถมทำไว้นั่นอันนั้นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากแต่มันก็จบอยู่แค่สายที่4คือสายแค่รุ่นผมนะรุ่นผมแต่ในขณะนี้เรามีไปจนถึงสายที่7ละนิลกำแหงสายที่7นะครับแต่ในวันนี้เรามีสายมาถึงรุ่นที่6คือคนลูกชายของโอมนะครับ เนี่ยมาบินมาจากเชียงใหม่เมื่อเช้านี้ครับ จะมีน้องน้อยอีกคนหนึ่งเพิ่งได้5 เดือนไม่ได้มาด้วยจะมาแล้วก็เก็บใจนะ มีโอกาสอีกคนหนึ่งคืออิ๋วปวิศลานั่งเป็นภรรยาของโอนะครับก็จะเป็นคนที่ active มากในแง่ของการFB กันในระหว่างพี่ๆน้องๆนิลกำแหงนะครับและที่เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยฝ่ายชายของนิลกำแหงไม่ค่อย active เท่าไหร่นะฮะจะเป็นสะใภ้นิลกำแหงที่ active มากเนี่ยหลายคนที่ผมไปดูชื่อเนี่ยผมมีชื่อทั้งหมดอยู่ในนี้นะฮะจะเป็นฝ่ายหญิงสะใภ้นิลกำแหงที่จะ active จริงๆนะครับก็นั่นมาก ถัดไปก็จะมีใครมี อันนั้นผมต้องแนะนำทีหลังของผมเอง <laughs> นี่คุณมยุรีก็เป็นภรรยาเป็นสะใภ้นิลกำแหงคนหนึ่งเป็นภรรยา นะฮะอัดนิลกำแหงไปปักหลักอยู่ที่เชียงใหม่มานานหลายปีแล้วถ้าใครจะผ่านไปทางดอยสะเก็ดจะเห็นอพาร์ตเมนต์นิลกำแหงใหญ่เบ้อเริ่มอยู่ตรงนั้นนี่แหละครับคือเจ้าของ อพาร์ตเมนต์ที่นิลกำแหงที่นั่นนะครับก็อย่างน้อยจะได้รู้ว่าพวกเราเนี่ยมันกระจายไปทั่วนะครับบางที่ผมไปเป็นเมืองนนท์ผมไปตอนหลังเนี่ย5 ปีหลังผมย้ายไปอยู่นนทบุรี มีวันหนึ่งไปงานศพญาติของเพื่อนที่เมืองนนท์ปรากฏว่าไปเจอนิลกำแหงอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ที่นั่นก็บอกเขาอยู่กันนานแล้วหลายสิบปีแล้วเหมือนกันนะครับตรงนั้นนะครับถัดจากนั้นก็จะเป็นพวกหลานๆเนี่ยยืนอยู่ข้างหลังตั้งแต่ลูกใครบ้างเนี่ยลูกพี่เปียกนะพี่เปียกไพโรจน์ ไพบูลย์นิลกำแหงนะครับมีปันมีปุ๊มีล่าเมื่อกี้นี้ที่ว่าเป็นคนเริ่มต้นของการที่ทำแล้วก็ตัดไปก็จะมี เดี๋ยวของพี่อิท โพกับแล้วก็จะเป็น ลุงไล่ขึ้นมาจาก ตอนที่อยู่ที่ไหนนะโรงเรียน วัดสุทธิวรารามซึ่งก็เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในด้านดนตรีอันหนึ่ง วง เหลนนะเหลนแล้วมันไล่ไปถึงรุ่นนั้นนะครับแล้วก็สำหรับผมเองอรัญนิลกำแหงนะครับผมมาวันนี้พร้อมด้วยศรีภรรยาผมครับ คุณสิริพันธ์นิลกำแหงนะครับ คุณสิริพันธ์นิลกำแหงนามสกุลเดิมบุรณสมภพวันที่ผมแต่งงาน คุณพ่อคุณสิริพันธ์เขาเป็นผู้พิพากษาคุณอาเอิงก็เลยต้องพาผมไปหา ที่จริงผมต้องเรียกว่าพี่ล้วนแต่ตอนนั้นเนี่ย พี่ล้วนกับพ่อผมเนี่ยอายุไม่ห่างกันเท่าไหร่ก็เลยต้องที่ผมก็เลยต้องเรียกลุงล้วนลุงล้วนก็เลยกรุณามาเป็นเจ้าภาพฝ่ายชายให้ผมเพื่อจะให้ทัดเทียมกับทางสามี บิดาของฝ่ายภรรยาผมนะก็เลยได้ คุณลุงล้วนมาเป็นเจ้าภาพในวันแต่งงานให้นะครับ ที่จริง ในส่วนของพวกเรายังมีอีกเยอะ ในสายของปู่ทวดนะครับเพราะว่าปู่ทวดก็มีลูกหลายคนแล้วก็กระจายกันไปหลายที่ผมเองเนี่ยคุณพ่อชื่ออัง ผมเกิดได้3 เดือนคุณพ่อย้ายไปอยู่ที่นครราชสีมานะครับก็เลยไปเป็นนิลกำแหงสายนครราชสีมา คนมักจะถามว่าเอ๊ะนิลกำแหงมาจาก นครราชสีมาเขาจะเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าถ้าลงท้ายด้วยกำแหงทุกกำแหงเลยจะมาจากโคราชเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนวลกำแหงอินทรกำแหงสุริยะกำแหง พวกนี้มาจากโคราชหมดนะฮะรวมทั้งอินทรกนกอินทรศึกษีด้วยพวกนี้เป็นโคราชหมดยกเว้นนิลกำแหงเราซึ่งไม่ใช่แต่เนื่องจากผมไปโตที่นั่นมีเพื่อนฝูงอยู่ที่นั่นแล้วก็นิลกำแหงมีอยู่ที่นั่นเป็นร้อยคนเราก็เลยบอกอย่างนั้นเราก็เป็นลูกย่าโมด้วยนะก็ถือว่าแต่จริงๆแล้วของเราก็คือทางเมื่อกี้ที่พี่เถียนเล่าแล้วว่าของเราอยู่ทางด้านนี้นะครับแต่เรา ไปกระจายกันมากเชียงรายก็มีเชียงใหม่ก็มีอย่างที่เรียนแล้วนะครับก็แม้แต่ทางภาคใต้ก็เคยจะไปเจอนิลกำแหงเราอยู่ที่นั่นก็นับเป็นความน่าภูมิใจแล้วก็ เท่าที่ผม ผ่านประสบการณ์มา60กว่าปีจะ65ปีนี้ ยังไม่เคยได้ยินว่านิลกำแหงไปทำอะไรที่เป็นที่เสื่อมเสียของตระกูลนิลกำแหงนะครับมีแต่คนชื่นชมนะครับ มีแต่คนชื่นชมแล้วก็โดยเฉพาะรุ่นอาวุโสหมายถึงว่ารุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะครับโดยสมัยหนึ่งเนี่ยนะในสมัยหนึ่งเนี่ยถ้าสายตุลาการเนี่ยต้องพอบอกว่านิลกำแหงทุกคนจะรู้จัก โดยเฉพาะ ล้วนนิลกำแหงสักกำแหงทั้งสองท่านเป็นผู้พิพากษาสูงสุดอยู่ที่ ศาลฎีกาทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนผมเองก็จบกฎหมายเพราะฉะนั้นพอเรียนกฎหมายเพื่อนๆเฮ้ยรู้จักคนนั้นไหมรู้จักคนนี้ไหมคุณสนอรู้จักไหมตอนหลังไปอยู่กระทรวงพาณิชย์ทำงานกระทรวงพาณิชย์ก็จะอยู่สายเศรษฐกิจก็ทุกคนก็จะถามว่ารู้จักคุณสนอไหมเราก็ได้บารมีของลุงทั้งหลายก็บอกใช่ก็ลุงอ้วนทั้งนั้นนะครับก็ได้อาศัยบารมีลุงในการช่วยในการทำงานมาได้เยอะทีเดียวนะครับ ก็ เอาแค่นี้ก่อนไหมครับเพราะว่าถ้างั้นไม่อีกยาวหลายสายยังมีสาย คุณลุงละออย
โอเค
นะครับ
ครับ ขอบคุณคุณละออและทุกคน สายปู่ละอองนี่เป็นสายที่3นะฮะจากคุณย่าพ่วงนะครับภรรยาของปู่นินคนที่3แล้วปู่ละอองนี่เป็นน้องสุดท้องของสายนี้นะครับสายนี้มีลูกทั้งหมด7คนปู่ละอองเป็นคนสุดท้าย
ก็อย่างนี้นะคะ เคยได้ยินมาจากญาตินิลกำแหงนะคะ ทางสายเนี้ย
เป็น ลูกของ คุณย่าฉัตรนะครับซึ่งเป็นน้องของปู่ตั้นนะครับ ครับ มาด้วยกันสี่ท่านด้วยกันนะครับคือ พ่อสงกรานต์มีบุตร3คนนะครับคือคนโตชื่อ กฤษณาซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับ มีคนที่สอง คุณพี่วีรวรรณ นะครับ คุณพี่วีรวรรณ
เชิญครับนั่งครับ เมาคุณเมา
แล้วคนที่สามคือผม สมเกียรติประดุงผลนะครับ
พี่เมา ครับ
เชิญ พี่เมามาถ่ายรูปเลยครับ เชิญนะครับ
ก็
แนะนำทีละคนนะครับ ทางเชิญครับ
นี่นะคะ ชื่อสมบัตินิลกำแหงเป็นภรรยาของคุณอรุณศักดิ์นิลกำแหงค่ะแต่ขณะนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ระหว่างที่มีชีวิตอยู่ก็ รับราชการเป็นปลัดอำเภออยู่ที่สุดท้ายนะคะ อยู่ที่นครสวรรค์ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะฮะคือคุณปู่สวัสดิ์เนี่ย จะมีอยู่สามภรรยานะครับสามย่า <laughs> เป็นธรรมชาติของนิลกำแหงนะครับ จะเขาเรียกว่าอัธยาศัยดีนะครับ คุณปู่สวัสดิ์ ย่าแรกก็จะเป็นคุณย่าทิพย์นะครับคุณย่าทิพย์ก็จะมีบุตรอยู่4ท่าน นะครับคือคุณป้าสุมานเสียชีวิตแล้วนะครับ พลตำรวจ พลอากาศตรีวิทูลนิลกำแหงนะครับซึ่งเสียชีวิตแล้วเช่นกันก็จะมีบุตรอยู่นะครับก็คืออาจารย์เปิ้ลที่ ช่วยจัดงานครั้งนี้นะครับ แล้วก็ ครับ เดี๋ยว เอาลูกของอาจารย์เปิ้ลก่อนก็จะมีน้องปอครับ น้องแป้งใช่ไหมครับนะครับ บุตรของ พี่วิทูลนะครับก็มีอีกท่านก็คือคุณหมูศรีลุโนนะครับ ก็จะมีภรรยาคือคุณเก๋นะครับคุณเก๋ก็น้องยีนนะครับ ครับอันนี้ลูกครับ ลูกสาวนะครับน้องหญิงครับ บุตรคนที่3ของคุณปู่สวัสดิ์คือคุณพ่อของผม ก็ คุณพี่อรุณศักดิ์ก็จะมีภรรยาคือพี่แมวนะครับ แล้วก็ครับ ลูกสาวก็คือน้องจ๊ะ นะครับ น้องจ๊ะแล้วก็จะมีบุตรของน้องจ๊ะก็คือน้องฮาร์ทอันนี้คือรุ่นที่7นะครับ น้องฮาร์ทนี่คือรุ่นที่7นะครับ ครับอาจารย์เล็กเป็นสามีของน้องจ๊ะนะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือบุตรของพี่แมวนะครับก็คือน้องจ๋านะครับ น้องจ๋า อันนี้ยังมี ผู้ที่ติดตามก็คือคุณโทษครับ ก็พี่จิคุณจินะครับคุณจิ อันนี้ก็เป็นดองแล้วก็มีน้องจำจำอันนี้จะเป็นรุ่นที่7นะครับรุ่นที่7เสร็จ ก็จะเป็นย่ามะลิเป็นภรรยาของคุณปู่สวัสดิ์นะครับก็คือแม่ของผมก็จะมีผมนะครับหมอโสพลนิลกำแหงเป็น ตอนนี้เป็นหมอตาอยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็จะมีลูกชายคนนี้นะครับนิลดิตอันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่6นะครับรุ่นที่6ก็มีพี่สาว2ท่านนะครับคือคุณสุมิตรานะครับ แล้วก็คุณเบญจมาศนะครับ ตอนนี้สอนอยู่ที่โรงเรียนพลพิกุลทองนะครับแล้วก็อันนี้น้องโมนี่จะเป็นบุตรของคุณเบญจมาศนะครับเรียนอยู่ม.4 นะครับ ครับของทางสายของปู่สวัสดิ์ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว หมดหรือยัง สาย นะ
ตอนนี้นะคะ จังหวัดนครสวรรค์คือปลัดหรือในอำเภอหลวงศักดิ์นิลกำแหงพี่เล็กเนี่ยเวลาไปรับราชการที่ไหนนะคะ ถ้าพบเห็นกับนิลกำแหงเนี่ย จะอนุเคราะห์ อยู่เสมอ นะคะพี่เล็กจะเป็นคนใจดี ก็ต้องขอบคุณด้วยเพราะว่าพี่เล็กเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว เมื่อกี้คุณอุ้ย บอกให้พูดเรื่องพระนะคะ ก็ขอเวลาสักเล็กน้อย พระ ที่เอามาให้นะคะ
ตาถนอม
ของพระหลวงปู่สุขเนี่ย พระหลวงปู่สุขเป็นพระประจำจังหวัดชัยนาทท่านอยู่ที่ชัยนาทนะคะปากคลองขาเข้า พระหลวงปู่สุขเนี่ยเขาถือว่าเป็นเทพแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาท่านเป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระรุ่นนี้เราเช่ามาเนี่ยปลุกเสกแล้วแต่ว่าหลวงปู่สุขเนี่ย หลายคนที่เอาไปเคารพนับถือเนี่ยเอาไปกราบไหว้บูชาเนี่ยท่านมีหลายคนบอกว่า ท่านไม่ต้องปลุกเสกก็ได้อาราธนาเนี่ยก็จะใช้ได้นะคะคุ้มครองเป็นพระเมตตามหานิยม เป็นพระที่ใจดีของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะคะไม่ทราบว่าได้ไปกันครบหรือเปล่า ถ้าไม่ครบนะคะถ้ามีการสังสรรค์นิลกำแหง รุ่นที่สองครั้งที่สองก็จะ เอามา ให้ แจกให้อีกนะคะเพราะหลวงปู่สุขนี่ไปที่ไหนก็มีแต่คนเคารพนับถือนะคะก็ขอเชิญพี่เปิ้ลนะคะพี่เปิ้ล พี่